พูดจริงๆให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบทั่วกันว่า ผลอันล้ำเลิศของพระพุทธศาสนา ที่หลวงตาได้ปฏิบัติมา ตั้งแต่วันบวช เป็นพระขึ้นมา ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี่หลวงตาบวชเป็นพระ อายุได้ยี่สิบปีกับเก้าเดือนแล้วออกบวช ปฏิบัติบำเพ็ญศีลธรรมตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งบัดนี้ ผลที่ได้รับจากการปฏิบัติ ที่เจ้าของได้ตะเกียกตะกายมาจนกระทั่งถึงบางครั้งบางคราวถึงจะเป็นจะตายก็มี เพราะความทุกข์ในการประกอบความภาคเพียรจากการภาวนา ภาวนาดัด ซักฟอกกิเลสซึ่งเป็นสิ่งมืดดำกำตาที่สุดปิดบังอยู่ในหัวใจให้สว่างกระจ่างแจ้งออกมาภายในจิตใจ ที่บำเพ็ญอยู่นั้น เรียกว่าแทบเป็นแทบตาย ในการบำเพ็ญเพียรฆ่ากิเลส เป็นเวลาเก้าปีเต็มๆนี่เรียกว่าเหมือนว่าไม่ได้มองดูเมฆดูหมอกดูอะไรมองดูใจกับกิเลสฟาดกันอยู่นี่คือความเพียร ผลได้ปรากฏขึ้นเป็นที่พอใจ หายสงสัยในเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์มรรคผลนิพพาน หลวงตาไม่สงสัยเลยเพราะฉะนั้นจึงได้สอนพี่น้องทั้งหลายออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยความไม่สงสัยของตน ที่ได้รู้ได้เห็นอย่างนั้นจริงๆแล้วสอนออกมาตามความรู้ความเห็นนั้น นี่แหละเรื่องศาสนาพุทธของเรา ล้ำเลิศขนาดไหนจะวัดกันที่หัวใจของผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมได้มากน้อยเพียงไรธรรมจะกระจ่างแจ้งขึ้นที่เมื่อได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วใจดวงนี้จะสว่างจ้าไปหมดเลย เนี่ยใจที่มันตีบตันอันตู้ได้รับความทุกข์ทรมานทุกวันเพราะกิเลสบีบมัน ได้แก้กิเลสออกแล้วไม่มีกิเลสตัวใดเข้ามาแฝงเลยเหลือแต่ใจล้วนๆเป็นความบริสุทธิ์และใสสว่างกระจ่างแจ้งไม่มีประมาณ นี่แหละพระพุทธเจ้านำมาสอนโลก ตาเราตาบอด อะไรมีมากมันก็ไม่เห็นเช่นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มอยู่รอบตัวของเราแต่เราตาบอดเสียอย่างเดียวมันก็ไม่มีความหมายมันไม่เห็น ถ้าคนตาดีเขาเห็นกันหมด นี่ก็เหมือนกันใจมันบอด บาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตผีเพศต่างเต็มทั่วแดนโลกธาตุมี มันก็ไม่เห็น มันก็ไม่ยอมเชื่อนะ นี่แหละ ทีนี้ผู้ตาดีท่านเห็นเหมือนเราตาดีเห็นสิ่งเหล่านี้ ผู้ตาดีภายในใจท่านเห็นหมดนี่เป็นอย่างนี้แหละนี่โลกมันกิเลสคนตาบอดมันไม่เชื่อคนตาดีมันก็ตกเหวตกบ่อไปจนได้นั่นแหละ ถ้าเชื่อคนตาดีคนตาดีจูงไปไหนมันไปตามคนตาดีคนตาบอดก็ปลอดภัยนี่พวกเราทั้งหลายพวกตาบอดทั้งนั้นแหละนะ อาศัยพระพุทธเจ้าที่ตาดี จูงไปด้วยคำแนะนำสั่งสอนเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้ด้วยความปลอดภัยถ้าเราเดินตามท่านที่ตาดีจูงเรา ถ้าเรายังอวดดีว่าเรา เรายิ่งเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้วตัวนี้แหละตัวที่จะตกนรกหลุมเก่งๆเข้าใจไหมพากันจำมานะนี่